ไหน พับยากไหมไหนดูซิหันมาทางกล้องหน่อย
มัน
อะสอนสอน สอนพับหน่อย พับยังไงเริ่มต้น
นี่
ก็ไม่สอนพักก็จะรู้ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องสอน
ทำอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วมอดูอีแล้วก็ภาพอีแล้วก็ภาพอีตอนนี้
นี่เหรอ
ได้ทำอย่างนี้แล้วก็ภาพอย่างนี้แล้วขึ้นอืม
อืม
พรุ่งนี้วันพระ
หมุนนี่
ต้องหัดพับไว้
อ่ะภาพนี้ดูปะหน่อยภาพอย่างนี้เข้าไป แล้วก็ภาพตรงนี้เข้ามา
แล้วก็เก็บ
แล้วก็เก็บ อ่ะ
ไหนได้ไหมถ้าได้แล้วหันมาโชว์หน่อยนะ
เออฮัลโหลได้ละ
ได้ไหม
โอ้โห
ไหน โอ้โห
มันเก่งนะ มันหัวมันโวย
แต่ว่า
อาจจะไม่
นะ
มันเป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมเปล่ามันเป็นสามเหลี่ยมไหมสามเหลี่ยมตั้งขึ้นใช่ไหม
สวย
อืมค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คล่อง
อืม นี่ไง
เออโอเคเก่งมากอะ
หมดอ่ากลัวมันไหล
ค่อยๆทำ
ไม่ไหลมันไม่ออก
อ่ะ
เอาเสียบมันไว้แล้วลูก
ค่อยๆพับ
นี่ไงมัน
ทำไม
มันจะมีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้างมือเนี่ย มันตึงมาออกเห็นก่อนมันตึงมารูดเนี่ยหนูหนูภาพตรงนี้อีภาพตรงนี้เข้าไปแต่แตะแน่เห็นไหมสวยแล้วเนี่ย
เออ
เออ ง่าย
แต่ว่าเด็กทำไม่ได้ไง
ก็ถ้าฝึกก็ได้ไง
ทำได้หมดแหละถ้าถ้าเราตั้งใจเราศึกษาอะไรก็ทำได้หมดแหละแต่ต้องใจเย็นๆค่อยๆทำ
อืมใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
ใจเย็น
นาย
ขา
นี่
เออโอ้โหสวยจังเห็นไหม
ๆค่อยๆทำ
อืม
เออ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 กว่าจะได้ทีละครั้งก็ต้องฝึก
<laughs> ใช่
เพราะว่า
อะไรที่เราไม่รู้เราก็ต้องค่อยๆฝึก
เหมือนอย่าง
เราไม่เคยทำเราก็ต้องค่อยๆฝึกไป
นี่ต้องเรียนอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ
สวยแล้ว แค่นี้เลยใช่ไหม เอาไปวัดคือแค่นี้เหรอ
ใช่ก็ภาพให้มัน
เออเออเอออันนี้ลืม
ภาพให้มันทุกกีบ
พับไปถึงไหนอะ
ภาพไปถึงกีบเลยถึงเกสรแต่ข้างล่างข้างในเลย
ถึงเกสรเลยเหรอ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวดูให้จบก่อน พับไปเรื่อยๆ โหกว่าจะได้แต่ละดอกเนาะ
ก็ได้แต่ร้อยดอกก็ยากนะครับ
ก็ยากแต่นี่ไง เป็นความตั้งใจของคนที่เขาอยากจะทำอะไรไปวัด
ไม่ถูกอ่ะ
ไหน ค่อยๆทำไป เดี๋ยวรอดอกเลยรอรอดูดอกนี้กันโหสวยอ่ะ
อืม
ไหนขอดูหน่อยเฮ้ยโห
ไหน เออโอเคได้แล้วเหรอเกือบสวยละค่อยๆทำไป
สวยเลย
ทำได้แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย เนี่ยสำหรับเด็กอนุบาลนะ
นี่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ
บอ
เอาไปวัด
ปหนึ่ง
อนุบาลอะไรล่ะ
เออเออ